The Alchemist God ตอนที่ 17 หมาป่าวายุ 1 หลินมู่อี้มองคันธนูที่สะพายอยู่ รู้สึกเสียดายที่ไม่มีโอกาสได้ใช้มัน แต่หลินมู่อี้ไม่ได้รู้สึกเสียใจ หยิบอาวุธเหล่านี้มาด้วยก็ไม่เลว อย่างน้อยในป่าสัตดาราที่เต็มไปด้วยภยันตราย ตนเองจะได้มีอะไรในมือไว้ป้องกันตนเองบ้าง ฉู่เหยาเดินเข้าไปด้วยความตื่นเต้น จับมือหลินมู่อี้ไว้และพูด อาวี่ วิญญาณสัตว์เป็นของล้ำค่าสำหรับผู้ฝึกยุทธ เร็วเข้า เจ้ารีบไปดูดซับวิญญาณสัตว์ของพยัคฆ์ร้ายกระหายเลือดเถอะ นี่ไม่ใช่ของที่จะหากันได้ง่ายๆนะ ถ้าเจ้าไม่ดูดซับมันภายในเวลาหนึ่งชั่วยาม มันจะสลายหายไป หลินมู่อี้ตกตะลึง ดูดซับยังไงเหรอ เจ้ายังไม่ได้ปลุกวิญญาณยุทธเหรอ ฉู่เหยาตกใจด้วยเหมือนกัน ยังขอรับ หลินมู่อี้เริ่มอึกอัก วิญญาณยุทธมันคืออะไรเหรอ ฉู่เหยาอยากตายให้รู้แล้วรู้รอด ทำไมถึงได้มีคนแข็งแกร่งที่ทรมานพยัคฆ์กระหายเลือดจนตาย แต่กลับไม่รู้ว่าอะไรคือวิญญาณยุทธกันนะ เดิมทีนางนึกว่าหลินมู่อี้อย่างน้อยก็น่าจะเป็นผู้ฝึกยุทธขอบเขตมนุษย์ขั้นที่สอง แต่ตอนนี้ดูท่า คงเป็นแค่คนธรรมดาที่แข็งแรงเท่านั้น เฮ้ยอาวี่ งั้นเจ้าคุ้มกันข้าอยู่ตรงนี้ ข้าจะดูดซับเอง หลินมู่อี้ถือดาบยืนคุ้มกันอยู่ทางด้านข้าง ฉู่เหยานั่งขัดสมาธิลงที่พื้น หลับตาทั้งสองข้าง พลังปราณห่อหุ้มร่างของนาง วิญญาณสัตว์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่พยัคฆ์กระหายเลือดตายลง ค่อยๆเคลื่อนไปทางฉู่เหยา และไหลเข้าสู่ร่างของนางทีละนิดทีละนิด แต่ดูเหมือนว่านางจะดูดซับได้เพียงแค่ปริมาณเล็กน้อย ยิ่งไปกว่านั้น สีหน้าของชูเหยายังดูทรมานผิดปกติอีกด้วย เหงื่อออกโซมกาย ไม่นาน อาภรณ์ของนางก็เปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ พี่ชูเหยา ท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหม ตรงข้ามกับชูเหยา หลินมู่อี้เป็นพวกมือใหม่ที่ไม่รู้อะไรสักอย่างเลยจริงๆ ชูเหยาขมวดคิ้วแน่นไม่ปริปากพูด รออยู่เกือบ2 ชั่วโมง ในที่สุดชูเหยาก็พ่นลมหายใจยาวออกมา นางลืมตาขึ้น ดูเหมือนนางเปลี่ยนเป็นคนใหม่ในชั่วพริบตา แม้แต่หลินมู่อี้ก็มองเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้แล้วยิ้มถาม พี่ชูเหยา ท่านมีอะไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ฉู่เหยาพยักหน้ายิ้ม ข้าผ่านขอบเขตมนุษย์ชั้นที่2ตอนนี้มาสู่ชั้นที่3แล้ว เห็นหลินมู่อี้ทำหน้างง ชูเหยาอดขำออกมาไม่ได้ <laughs> ระดับของผู้ฝึกยุทธในแผ่นดินนี้ใช้ตัวเลขเป็นตัววัด เมื่อหนึ่งชั่วยามที่แล้ว พลังของข้าอยู่ระดับ 19 ข้าบอกเจ้าตามตรง ข้าติดอยู่ที่ระดับ 19 มา2 ปีแล้ว หาโอกาสที่จะเพิ่มระดับไม่ได้เลย แต่ครั้งนี้ได้วิญญาณของพยัคฆ์กระหายเลือดมาช่วย จึงทะลวงผ่านระดับขึ้นไปได้ จะว่าไปตอนที่ข้าฝึกมาถึงระดับ 9 ชั้นที่ 1 เป็นเพราะได้วิญญาณของหมูป่าอายุ 50 ปีที่ท่านปู่ไปสังหารมา ข้าถึงได้เลื่อนระดับขึ้นมาได้ เพียงแต่น่าเสียดาย นางมองวิญญาณสัตว์จำนวนมากที่ลอยอยู่เหนือซากศพของพยัคฆ์กระหายเลือดที่สลายตัวไปอย่างรวดเร็ว พูดด้วยความเสียดาย เฮ้ย เสียดายที่พลังของข้าไม่กล้าแกร่งพอ เลยดูดซับพลังวิญญาณสัตว์อายุ 4,000 ปีนี้ได้ไม่ถึง1 ใน 100เลยด้วยซ้ำ น่าเสียดายจริงๆ เร็วเข้าอาวี่ ใช้ดาบของเจ้าเจาะกะโหลกพยัคฆ์กระหายเลือด มันน่าจะมีศิลาวิญญาณอยู่ด้านใน อ้อ หลินมู่อี้เดินเข้าไป พร้อมชักดาบออกมาฟันเข้าบริเวณปากแผลที่ในตาเหี่ยวทำไว้อยู่หลายครั้ง ในที่สุด หัวของพยัคฆ์กระหายเลือดก็ถูกเฉือนออก พร้อมกับมันสมองที่ไหลเยิ้มออกมาปนกับกลิ่นคาวเลือด มีหินสีแดงเพลิงส่องประกายฝังอยู่ในกะโหลกด้านในของมัน ฉู่เหยายิ้มดีใจพูดขึ้น มีศิลาวิญญาณอยู่ด้านในจริงด้วย รีบแงะมันออกมาเร็วเข้า ศิลาวิญญาณอุ่นๆอยู่ในมือของหลินมู่อี้ ฉู่เหยายิ้ม ศิลาวิญญาณอายุ 4,000 ปีจัดเป็นของล้ำค่า อาวี่ เจ้าต้องเก็บมันไว้ให้ดี นอกจากข้าห้ามให้คนอื่นรู้เรื่องศิลาวิญญาณนี้เด็ดขาด หลินมู่อี้ยัดศิลาวิญญาณลงกระเป๋าที่แนบติดกับตัว จากนั้นสะบัดดาบ เฉือนเนื้อต้นขาด้านหลังของพยัคฆ์กระหายเลือดออกมาชิ้นหนึ่ง และยัดมันลงไปในถุงผ้า นี่คือเสบียงสำหรับหาทางออกจากป่าสัตดารา บางทีถ้าหาเชื้อเพลิงได้ น่าจะเอามาย่างกินได้อยู่ อาวี่ไปกันเถอะ ชูเหยาดึงแขนของหลินมู่อี้ หัวเราะคิกคัก เจ้ายังจะดูอะไรอยู่ได้ ที่นี่อันตรายเกินไป สัตว์วิญญาณอายุกว่าพันปีหลายชนิดชุกชุม ถ้าเจอเข้าอีกตัว พวกเราคงหนีไม่พ้น ไม่ได้ เราจะไปแบบนี้เลยไม่ได้ หลินมู่อี้ขมวดคิ้ว พี่ชูเหยา ข้าอยาก กลับไปที่ถ้ำของพยัคฆ์กระหายเลือด ท่านกลับไปก่อนเถอะ ถ้ำเหรอ ชูเหยาถาม ถ้ำพยัคฆ์มีอะไรน่าไปดูเหรอ หลินมู่อี้ตอบพร้อมรอยยิ้ม เท่าที่ข้ารู้มา พยัคฆ์กระหายเลือดชอบเก็บสะสมของมีค่าที่หายาก ยิ่งพยัคฆ์ทรงพลังเท่าไหร่ สมบัติที่สะสมไว้ก็จะยิ่งล้ำค่า พยัคฆ์กระหายเลือดอายุ 4,000 ปีตัวนี้ จัดว่าเป็นสัตว์ประหลาดเก่าแก่ จะปล่อยโอกาสนี้หลุดลอยไปไม่ได้ ฉู่เหยาอดหัวเราะออกมาไม่ได้ <laughs> เจ้าเด็กโลภ ไม่กลัวตายสักนิดเลยนะ งั้นก็ได้ แต่เจ้ารู้เหรอว่าถ้ำของมันอยู่ที่ไหน พยัคฆ์กระหายเลือดก่อนตาย จะอาลัยอาวรณ์ถ้ำของมันมาก ดังนั้นมันจึงมักวิ่งหนีไปในทิศทางที่ถ้ำของมันตั้งอยู่ เมื่อสักครู่ ตอนที่พยัคฆ์กระหายเลือดตัวนั้นเสียเลือดออกมาจนตาย มันเปลี่ยนทิศวิ่ง ทิศทางที่หัวของมันชี้ไป ก็น่าจะเป็นทิศทางที่จะนำเราสู่ถ้ำของมัน จริงเหรอ ใช่ หลินมู่อี้พยักหน้าอย่างมั่นใจ ในเกมผู้พิชิตนั้นถูกโปรแกรมไว้แบบนี้ ตั้งแต่สมุนไพรจนพยัคฆ์กระหายเลือด การออกแบบในเกมเหมือนกับที่นี่ทุกอย่าง หลินมู่อี้เชื่อมั่นอย่างไม่สงสัย ฉู่เหยาพยักหน้าเงียบๆงั้นก็ได้ เป็นเพราะว่าอาวี่ช่วยให้ข้าไปถึงขั้นวิญญาณสงครามระดับ 20 ได้สำเร็จ ศิษย์พี่อย่างข้าจะไปเป็นเพื่อนเจ้าด้วยก็แล้วกัน วิญญาณสงครามระดับ 20 นี่เจ๋งมากเหรอ พี่ชูเหยาถึงได้ดีใจขนาดนี้ แน่นอน ถึงแม้ในเมืองหยินซานจะมีผู้ฝึกยุทธที่มีระดับสูงกว่า 20 มากมาย แต่วิหารศักดิ์สิทธิ์มีกฎว่า ผู้ฝึกยุทธระดับวิญญาณสงครามระดับ 20-29 จะได้รับเบี้ยเลี้ยงเดือนละ1เหรียญทองจากวิหารศักดิ์สิทธิ์ ถึงมันจะไม่ได้มากมายอะไร แต่ก็จัดว่าไม่น้อยเลยทีเดียว ข้าได้1เหรียญทองแบบนี้ ท่านปู่จะต้องดีใจมากแน่นอน เห็นชูเหยายิ้มดีใจเป็นเด็กๆ หลินมู่อี้อดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาเหมือนกัน จากนั้นจับดาบแล้วมุ่งหน้าไปทางถ้ำพยัคฆ์กระหายเลือด